ครับสวัสดีครับผมบัตรทอโต้ครับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะฮะที่กดติดตามนะครับทุกๆคลิปที่หมัดทอโต้รีวิวนะครับวันนี้นะผมบัตรทอโต้นะครับก็อยู่ที่บริษัททอโต้นะครับวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะฮะหนึ่งคันนะครับคันนี้ นะครับเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็น Toyota Camry 2.5 Hybrid Premium นะฮะตัวนี้เป็นตัว Luxury Car นะฮะบอกเลยว่าท็อปที่สุดนะครับคันนี้ท็อปที่สุดเลยนะครับคันนี้ไมล์30,000 โลนะครับไมล์30,000 โลรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเป็นรถ ที่ทางบุคคลนะครับขายให้กับทางบริษัททอโต้เรานะคันนี้บินไปรับที่ขอนแก่นเลยนะฮะบินไปรับตัวเองที่ขอนแก่นเลยนะสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะฮะตัวพรีเมียมนะตัวนี้เป็นตัว Luxury Car พร้อมกับชุดแต่งนะครับโมเดลลิซ่าด้วยนะฮะบอกเลยว่าท็อปที่สุดนะฮะท็อปกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับล้อเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับพร้อมกับยางแก้มเตี้ยๆนะครับรถนะครับสวยๆนะฮะแบบนี้เลยนะครับตัวทรงต่างๆเนี่ยได้เลยนะครับคันนี้ไมล์30,000นะครับไมล์30,000ซื้อสดไม่มี VAT นะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่1 ล้านนะครับ250,000นะครับ9,000 บาทนะฮะคันนี้1,259,000 บาทนะครับกับ Toyota Camry 2.5 นะครับไฮบริดนะฮะตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม Luxury Car นะครับเป็นตัวหลังคา Black Top ด้วยนะบอกเลยว่านะฮะท็อปสุดๆเลยนะคันนี้ไมล์น้อยๆไมล์30,000นะครับรถสวยนะการันตีเรื่องชนหนักนะครับจากบริษัททอโต้เรานะครับคันนี้นะครับ ชุดแต่งนะครับโมเดลลิซ่าแบบนี้เลยนะครับนี่เลยชุดแต่งนะต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างครบเลยนะครับค่อนข้างครบเลยนะเป็นชุดแต่งแท้ด้วยนะครับเป็นชุดแต่งแท้ด้วยนะครับมีประกันให้ด้วยนะฮะตัวชุดแต่งนะครับมีประกันให้ด้วยนะครับสำหรับตัวชุดแต่งนะฮะนี่เลยสีขาวนะครับสีขาวหลังคานะครับหลังคา Black Top นะหลังคา Black Top นะคันนี้นะครับที่สำคัญนะลูกค้านะครับ FC นะเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาดูรถตัวจริงแล้วนะครับมาดูรถตัวจริงแล้วนะลูกค้าอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในออฟฟิศนู่นเลยนะกำลังคุยราคากับทางผู้จัดการอยู่นะครับเพราะว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยนะครับมีรถเทิร์นนะครับเป็น Honda Accord นะฮะ G10 นะคันนี้นะครับกำลังคุยราคาเรื่องรถเทิร์นอยู่นะครับแต่ตัวรถเนี่ยนะฮะลูกค้าได้ลองขับแล้วนะครับได้ลองขับแล้วนะลูกค้าพอใจในส่วนของตัวรถนะแต่ว่าในส่วนของตัวราคาเทิร์นนะครับลูกค้ากำลังนะครับคุยกับผู้จัดการอยู่นะก็นะฮะในส่วนของตัวรถเนี่ยนะครับก็ ลูกค้าพึงพอใจนะครับได้ลองขับดูแล้วนะครับได้ลองขับดูแล้วนะครับตัวนี้เป็นหลังคา Black Top แบบนี้เลยนะครับมาดูกันว่าจะจบหรือไม่จบนะฮะมาดูกันว่าจะจบหรือไม่จบนะคันนี้บอกเลยว่าซื้อสดค่อนข้างคุ้มนะครับไม่มี VAT นะคันนี้ซื้อสดไม่มี VAT นะครับซื้อสดไม่มี VAT นะครับคันนี้พร้อมกับตัวประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับถึงปี 2500 นะฮะ67 ให้อีกด้วยนะครับสำหรับ Toyota Camry 2.5 Hybrid นะครับพรีเมียมนะตัวนี้เป็นตัว Luxury Car นะครับปี 2020 นะครับไมล์30,000นะบอกเลยว่า ท็อปสุดๆนะหลังคา black top นะชุดแต่งนะครับโมเดลิซ่าด้วยแท้เดิมนะชุดแต่งนับแท้นะครับอ่ะดูในส่วนตัวภายในนะดูในส่วนตัวภายในนะครับ นี่เลยนะครับภายในเป็นภายในดำนะครับภายในดำ ภายในดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเบาะนะสีดำนะครับคอนโซลกลางนะครับก็นะครับเป็นคอนโซลกลางสีขาวลายไม้นะครับก็นะครับอย่างที่บอกนะครับรถที่มีตัวถังเป็นสีขาวเนี่ยภายในจะได้เป็นสีดำนะครับนี่เลย นะครับภายในดำสวยๆเลี่ยมๆเลยนะครับคันนี้ทางบอสของเราเนี่ยบินไปรับตัวเองเลยนะครับรถมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณลูกค้าด้วยนะที่นะครับเมตตารถสวยๆนะครับแบบนี้มาให้ทางทอโต้เรานะครับได้ดูแลต่อได้ดูแลต่อนะครับนี่เลยนะตัวหลังคา black top นะสลงสลูปนะ2 step นะครับนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะในส่วนตัวหลังคา นะครับ ก็นะรถเข้ามาไม่มีเก็บงานอะไรนะครับไม่มีเก็บงานอะไรนะครับตัวถังต่างๆเนี่ยนะครับเดิมๆเลยนะเป็นสีขาวมุกนะขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยนะครับล้อเป็นล้อขนาด18 นิ้วนะครับยางแก้มเตี้ยสวยๆแบบนี้เลยนะครับรถมีทรงมีทรงอยู่แล้วนะครับตัวชงตัวโช้คต่างๆไม่มีการตรงการตัดต่างๆนะครับเป็นรถทรงเดิมๆเลยนะใส่ล้อเข้าไปเต็มซุ้มแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นชุดแต่งโมเดลิซ่านะครับแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้บอกเลยท็อปสุดๆนะครับนี่เลยใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะซื้อสดไม่มี VAT นะครับผมมีในส่วนของตัวประกันนะครับแถมให้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะครับก็ตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เลยนะทะเบียนก็ค่อนข้างสวยนะครับ2722นะครับคันนี้นะมาดูกันนะฮะว่าจบหรือไม่จบนะถ้าไม่จบก็อยู่ต่อนะครับถ้าจบนะฮะก็นะครับไปเป็นหนุ่มหล่อนะฮะที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่เลยนะนี่คือรถลูกค้าที่นะครับกำลังขอราคา turn อยู่นะครับเป็น Honda Accord นะฮะถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัว G10 นะครับนี่เลย นะครับ ใครที่กำลังหา Toyota Camry อยู่นะครับอยากได้รถสวยๆนะครับตรวจสอบประวัติได้เช็คประวัติได้นะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้าศูนย์มานะครับเข้าศูนย์มาเช็คดูแล้วนะครับตัวรถเนี่ยนะครับไม่มีนะครับเคลมในส่วนตัวเรื่องตัวถังตัวสีเลยนะครับเพิ่งเช็คประวัติศูนย์มานะครับสำหรับ Toyota Camry ปี 2020 คันนี้นะครับนี่เลยนะฮะใครที่หาอยู่นะ Toyota Camry นะครับเรา มีให้เลือกนะครับตอนนี้ก็ ปี 2018 โมเดล 19 นะครับเป็นตัว 2.0G นะครับปี 2019 นะครับ 2.5 Hybrid นะฮะแล้วก็นะครับโมเดลปี 2019 นะครับ 2.5 Hybrid นะครับสีแดงสีบอลนะครับสีเงินนะครับนี่เลยก็ยังมีให้เลือกอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับถ้า จบนะครับ ถ้าจบก็อาจจะได้ดูในส่วนตัวคลิปปล่อยรถนะครับ แต่ถ้า นะครับไม่จบนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวนะครับ ให้อีกหนึ่งครั้งนะเพราะว่าคันนี้ผมบอกเลยว่านะครับ ยังไม่รีวิวเลยนะครับ ยังไม่รีวิวรถเข้ามาก็นะลูกค้าก็นัดหมายเข้ามาดูเลยนะครับ ค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าลูกค้าพลาดนะพลาดคันตัว 2.5 Hybrid Premium สีน้ำตาลไปนะคันนี้ลูกค้าเลยไม่พลาดนะครับ หลังจากได้ นะครับพูดคุยกันแล้วลูกค้าก็เดินทางนะครับมานะครับดูรถวันนี้เลยนะครับ นี่เลยนะตัวลงตัวรถลูกค้าดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ลองขับดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ชอบในส่วนของตัวรถนะอยู่ในส่วนของตัวราคารถเทิร์นนะครับว่านะครับจะได้ตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับ Toyota Camry นะครับ 2.5 นะครับ Hybrid Premium นะครับตัวนี้เป็นตัว Luxury นะเป็นตัวท็อปสุดนะหลังคา Black Top นะครับชุดแต่งนะครับโมเดลซ่าบอกเลยคุ้มๆนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เลย 082 510 นะครับ 4405 นะครับเบอร์นี้เบอร์หมัดทอโต้นะครับวันนี้ผมหมัดทอโต้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดี FC ท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วย ขอบพระคุณครับ